ขอบคุณแล้วยังไม่เห็นผลทำยังไงดีนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากได้รักดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ แล้วก็อาจจะเคยได้ยินว่าการขอบคุณเนี่ยคือสิ่งแรกที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ แต่บางคนบอกว่าก็ขอบคุณไปแล้วนะ แต่ทำไมมันยังยังไม่เห็นผลนะคะ เราจะบอกความลับอีกหนึ่งข้อก็คือจริงๆแล้วเนี่ย คุณหลอกใครก็ได้นะคะ ว่าคุณขอบคุณคุณรู้สึกขอบคุณจริงๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราหลอกตัวเองไม่ได้ หรือว่าหลอกจักรวาลไม่ได้ เชื่อไหมคะว่าอย่างที่บอกนะ ทุกอย่างมันเป็นคลื่นพลังงาน ถ้าคุณได้ได้เข้าใจข้อนี้นะ ความรักความสัมพันธ์ดีๆ ก็เป็นคลื่นความสัมพันธ์ที่สูง เพราะว่ามันเป็นคลื่นที่สมมติว่าคุณได้ความรักดีๆแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกสบายใจนะคะ รู้สึกว่าไว้วางใจ รู้สึกมีความสุข แต่วันนี้นะคะ คุณบอกว่าคุณรู้สึกขอบคุณแล้วนะคะ แต่คุณยังไม่ได้ เพราะว่าคุณกำลังไม่ได้รู้สึกขอบคุณจริงๆ โอเคไหมคะ คำขอบคุณเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยก็คือเวลาที่คุณพูดมันออกไป หรือว่ารู้สึกขอบคุณใครบางคนจากหัวใจจริงๆของคุณเนี่ย จะทำให้ความรู้สึกของคุณที่อยู่ในอารมณ์ด้านล่างตอนเนี้ยมันยกระดับขึ้นมานะคะ พอคลื่นความรู้สึกของคุณเนี่ยมันยกระดับสูงขึ้นมา แล้วมันจะสามารถไปจูนนะคะ กับ คลื่นที่คุณต้องการอ่ะเช่นความรักดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆเนี่ยมันก็อยู่ในคลื่นสูงๆใช่ไหม นี่คือ secret ของวิธีการที่คุณไปขอบคุณแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้น คือคุณจะยกระดับ ความเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร คุณจะยกระดับอารมณ์ของคุณเนี่ยขึ้นมาให้อยู่ในคลื่นที่คุณต้องการต่างหากนะคะ เพราะนั้นวันนี้ ความสัมพันธ์ความรักดีๆเนี่ยมันอยู่ในคลื่นสูง วิธีการที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้คุณมีรักดีๆความสัมพันธ์ดีๆก็คือต้องขอบคุณแล้วขอบคุณจากหัวใจค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองดูค่ะว่าเวลาที่คุณขอบคุณไปแล้วคุณรู้สึกแย่เนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้รู้สึกขอบคุณจริงๆ เพียงแต่เราขอบคุณเพื่อที่จะหวังอะไรตอบแทนมานะคะ ประมาณว่าขอบคุณไปแล้วทำไมมันยังไม่ได้อะไรประมาณนี้ เพราะเราคิดว่า ทำไมยังไม่เห็นได้ เพราะเราคิดว่าเราขอบคุณไปเพื่อที่จะ ได้ผลตอบแทนกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองดูค่ะว่าหลอกใครคนอื่นได้ แต่หลอกตัวเองไม่ได้นะคะ ก็ขอบคุณจากหัวใจค่ะ เป็นวิธีแก้ที่ดีที่สุด บ๊ายบาย